วันนี้จะพามาดูความลับที่ทำให้มะเขือเทศของเรางามนะคะ หลายคนก็ ถามเข้ามาว่าใช้ปุ๋ยหมักอะไรยังไงนะคะ ก็ แต่ละพื้นที่มีวัตถุดิบไม่เหมือนกันนะ ของเราจะเป็น ขี้รีบนะคะ ขี้รีบอันนั้น1กองนะคะ ก็คือเราจะลงเป็นรถพ่วง6ล้อนะคะ แล้วก็ ขี้หมูหมักแก๊สนะคะ เราใช้ขี้หมูหมักแก๊สนะคะ เราจะไม่ใช้ขี้หมูสดหรือมูลสัตว์ดิบทุกประเภทนะคะ เพราะว่ามันจะมีพยาธิสารพัดเลยนะคะ แล้วก็มีเชื้อออคอไลสโครเดียมที่ทำให้ท้องเสียด้วยนะคะ ถ้าเราหมักไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วเราก็จะมีแกลบดำนะคะ แล้วก็จะมีกากมันสำปะหลังจากโรงงานเอทานอลนะคะ ก็ทุกอย่างมันจะมาเป็นกองๆ แต่ที่มันเห็นน้อยๆแล้วเพราะว่าเราเอามาหมักแล้วใช้ไปเยอะแล้วนะคะ ก็หมักกับน้ำหมักของเรา น้ำหมักจุลินทรีย์ของเรา เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำหมักนะคะ แล้วก็ปุ๋ยของเรานะคะ เราจะปูผ้าพลาสติก ทุกอย่างจะไม่สัมผัสกับพื้นดินนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคในพื้นดินได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำหมักของเรานะคะ อยู่ใต้ร่มไม้ร่มใบไผ่ อากาศเย็นๆไม่ร้อนค่ะ ก็ในนี้จะเป็นปลาหมักนะคะ เราจะไม่ได้ใช้เศษอาหาร เราจะใช้ปลา น้ำจืดนะคะ นี่ จืบอันนี้คือมันหมักจนมันย่อยหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ ที่ใช้เวลาในการหมัก เพราะว่าสารอาหารของเราจะเต็มมากเลยนะคะ เพราะว่า น้ำหมักที่ดีควรจะหมัก1ปีขึ้นไป ของเราจะเป็นสารพัดเศษปลาเลยที่หามาได้นะคะ แล้วก็หมักกับเปลือกสับปะรด แล้วก็ใช้น้ำตาลโมลาส อัตราส่วนเนี่ย เบียร์จะไม่สติ๊กเหมือนคนอื่นเขาก็คือ เราจะ ใส่ให้ท่วมปลานะคะ แล้วเราก็คนนะคะ หรือไม่ต้องท่วมก็ได้นะคะ พอดีพอดีแล้วคน ตื่นเช้ามาถ้าไม่มีกลิ่นเหม็น แสดงว่าน้ำตาลที่เราใส่ไปเพียงพอแล้ว แต่ว่าถ้าเช้าขึ้นมาแล้วมันมีกลิ่นเหม็น ปรากฏว่ามันก็คือมันไม่เพียงพอนะคะ มันก็จะต้อง เติมน้ำตาลโมลาดลงไปนะคะ มันจะมีที่มันไม่ย่อยด้วยนะ เปิดไม่ออก เดี๋ยวพาไปดูที่มันไม่ย่อย เพราะว่าช่วงนั้นน้ำตาลหมด แล้วก็ทุนทรัพย์หมด <laughs> ก็จะแบบหมักแค่ชะลอไว้ มันสมัยมันเป็นหมดแล้วล่ะค่ะ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นหนอนแมลงวันนะคะ มันก็ กินช่วยย่อยแล้วมันก็จะตาย อันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่มีโปรตีนต่อไปนะคะ น่าจะย่อยหมดแล้ว เพราะมีช่วงนึงก็จะ drop น้ำตาลไว้นิดเดียว นี่ยังยั้วเยี้ยอยู่เลย นะคะ ย่อยหมดแล้วสรุป ก็พวกนี้เอาไปเลี้ยงไก่ได้นะคะ ก็เป็นโปรตีนอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่า ก็แล้วแต่เจ้าของสวนนะของเราไม่ได้เลี้ยงนะคะ แล้วที่เปิดมาคือไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกถังจะไม่มีกลิ่นเลย เพราะว่าจุลินทรีย์ทำการย่อย มันแบบว่า เรียกว่าสมบูรณ์อะ แต่ถ้าเกิดน้ำตาลไม่พออะ มันจะเปิดออกมาแล้วมันมีกลิ่นเหม็น เพราะฉะนั้นน้ำหมักอาหารเศษอาหารหรือน้ำหมักอะไรก็ตามที่เพื่อนๆทำเอาไว้อะที่บ้านอะแล้วปรากฏว่าเปิดออกมาแล้วมันมีกลิ่นเหม็นคือให้รู้ว่าน้ำตาลไม่พอนะคะ ง่ายๆคือเติมน้ำตาลโมละเข้าไป พวกนี้เราจะต้องเอาไปขยายหัวเชื้อด้วยน้ำมะพร้าวเทียมด้วยนะคะ ใครอยากรู้น้ำมะพร้าวเทียมไงไป search YouTube ของอาจารย์พงษ์ชนะพรหมิดูนะคะทำตามวิธีที่อาจารย์บอกได้เลยคือการทำน้ำมะพร้าวเทียมนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เหตุผลว่าทำไม มะเขือเทศของเราถึงได้งามบางคนถามมาแบบน่าเกลียดมากเลยว่า คือหัวข้อชื่อช่องก็ชื่อช่องวันสบายฟาร์มผักอินทรีย์คำว่าอินทรีย์คือเราก็ต้องปลอดจากสารเคมีทุกชนิดใช่ไหมคะ ถามมาว่าใช้ยาอะไรมะเขือเทศงามจัง อยู่ใกล้ๆอยากจะเอาไม้ตีกะโหลกนะคะ คือแบบ ไม่มีสมองเลยนะคะ ทำกินเองเนาะมันไม่จำเป็นต้องใช้หรอก มันก็เพื่อสุขภาพของตัวเองเท่านั้นที่ทุกคนต้องหันมาพึ่งพาตัวเองด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียง นะคะ เพราะทุกคนต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดี เพราะว่าซื้อกินเราไม่สามารถจะไว้ใจใครได้เลยผักผลไม้ทุกชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือการปลูกกินเองหรือซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ที่เขาทำเกษตรอินทรีย์จริงๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พามาดูคลังแสง ของเราโดยประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ